เดือนหน้าทางเลื่อนสนามบินดอนเมืองที่เคยชำรุดและเกิดอุบัติเหตุ จนทำให้มีผู้โดยสารคนหนึ่งต้องสูญเสียขาไป จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากปิดซ่อมไปนานถึง สาม เดือนนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ประสบเหตุนั้นจะต้องลุกขึ้นสู้ต้องอาศัยกำลังใจแล้วก็ความกล้าหาญเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เธอออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ และขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการทำความคุ้นเคยกับขาใหม่ และพร้อมที่จะกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง ด้วยกำลังใจที่ดีๆ จากทั้งครอบครัวและก็คนรอบข้าง แต่สิ่งที่เธออยากจะฝากย้ำเตือนไปสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับใครอีก ติดตามจากคุณภัทรชัยปราดอุดมค่ะ
ขาใหม่ไม่ใช่ขาเทียม นี่เป็นนิยามที่คุณนีสุพรณีกิติรัตนา ผู้ประสบอุบัติเหตุทางเลื่อนสนามบินดอนเมือง มอบให้กับอวัยวะใหม่ ที่ตอนนี้เธอยังคงต้องทำความคุ้นเคย เมื่อถูกถามถึงความรู้สึกหลังเหตุการณ์ คุณนีบอกว่าชีวิตใหม่ของเธอเกิดขึ้นหลังลืมตาออกจากห้อง ไอ ซี ยู แม้จะต้องเจอกับเรื่องที่หนักหนา แต่เธอก็ยังมองโลกในแง่บวกเธอให้กำลังใจตัวเอง และยังบอกให้อีกหลายคนที่กำลังเจอกับความยากลำบาก บอกว่าโลกใบนี้ไม่ได้โหดร้ายมากขนาดนั้น
สำหรับพี่คำว่าตายแล้วเกิดใหม่นี่แยกเป็นสองยามนะ หนึ่งวันที่พี่เกิดเหตุอ่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่สสำหรับพี่คือสาหัสมาก มันเป็นการที่วิกฤต วันที่เราต้อง refer เราต้องแวะ ให้เลือดที่โรงพยาบาลภูมิพลแล้วเราก็ต้อง refer ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง อันนั้นน่ะคือพี่มีความรู้สึกว่ามันแบ่งแยกกันระหว่างความความตายกับความเป็นของพี่แต่พี่ก็ความตายมันอยู่ใกล้กว่า แต่วันเนี้ยวันที่พี่ ลืมตาตื่นมาในห้อง ไอ ซี ยู พี่พี่ก็โอเค พี่ก็เหมือนมีชีวิตใหม่แล้วใช้เวลาฝึกเยอะนะคะ มันต้องใช้ ความคุ้นเคยกับเขาต้องใช้หัวใจอยู่กับเขาต้องให้เขาเราคิดว่า เขาอะคือชิ้นส่วนหนึ่งคือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราเราไม่พี่ไม่เคยใช้คำว่าขาเทียมกับเขานะ พี่แค่พูดว่าขาใหม่ของพี่ พี่จะบอกเพื่อนทุกคนว่าอันนี้คือขาใหม่ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามเดือนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เธอบอกว่าครอบครัวคือแรงขับเคลื่อนสำคัญ แม้หลังจากนี้เธอต้องทบทวนคำพูดเพื่อไปบอกความจริงให้กับผู้เป็นพ่อและแม่ที่รอเธออยู่ที่ต่างจังหวัด กับเหตุการณ์ทางเลื่อนเปลี่ยนชีวิต
ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ทราบยังไม่ได้บอกว่าพี่ไม่มีขา แต่พี่แค่บอกเขาว่าพี่ขาร้าวเพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อพี่ มีความการสูญเสียทางสายตาเนาะเขาก็ต้องการกำลังใจจากพี่พี่พี่เป็นลูกคนเดียวที่คุณพ่อคุณแม่ รอคอย <laughs> รอตลอดทุกเดือนที่คุณแม่พี่ต้องกลับไปหาท่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาพี่ก็ต้องบอกท่านว่าโอเคพี่ใช้พี่อยู่กับขาใหม่ในชีวิตใหม่ของพี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คนที่พี่อยากจะขอบคุณก็คือครอบครัวของพี่ สามีพี่ลูกทั้งสามคน ลูกสามสามคนลูกเนี่ยคือแรงขับเคลื่อนในการช่วยเหลือพี่เยอะมาก พี่มีกำลังใจจากลูก บุคลากรทางการแพทย์นักกายภาพนักกายอุปกรณ์ ต่างๆ ที่เขาดูแลให้กำลังใจพี่แม้แต่จิตแพทย์ที่เขาเข้ามาดูพี่แล้วก็มาเจอพี่ เขาบอกเหตุที่เกิดแบบพี่แบบเนี้ยเหตุการณ์ที่เกิดอย่างแบบพี่อ่ะ มันสามารถทำให้บางคนช็อกแล้วก็เสียสติได้ด้วยถ้าคนคนนั้นรับไม่ได้
สิ่งที่ตอกย้ำคือระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีกับชีวิตที่แขวนอยู่บนทางเลื่อน เธอมองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องร่วมกันถอดบทเรียนเรื่องนี้ และไม่ให้เกิดเหตุการณ์ฝันร้ายที่ซ้ำรอยกับคนอื่นๆอีก
สิ่งที่พี่สู้มาได้ในวันนั้นคือหนึ่งพี่มีสติ ความแข็งแกร่งของความจิตใจของพี่นะพี่ก็รู้สึกพี่แข็งแรงมากพี่สามารถช่วยดูแลตัวเองไม่ให้เรา แบบวิกฤตได้คือมันวิกฤตนะคะไม่ใช่วิกฤตแต่ทำให้เราสู้กับวิกฤตได้เพราะวันที่พี่เกิดเหตุอะพี่เสียเลือดเยอะมาก พี่รอการช่วยเหลือเยอะนานใช้เวลานานในการเข้าไปช่วยเหลือเกือบสี่สิบห้านาทีประมาณสี่สิบห้านาทีกว่าจะดึงตัวพี่ออกมาได้นะความเจ็บปวดความอะไรพี่มีหมดทุกอย่างแต่ใจพี่ก็สู้นะคะ จริงๆอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้า ถ้าสถานที่เหล่านั้นน่ะมันมีการดูแลมีการ maintenance มีการปรับปรุงแก้ไขอยู่ตลอดเวลาและใส่ใจ คือเหตุการณ์ของพี่เป็นตัวอย่าง จริงๆอ่ะสถานที่ที่พี่เกิดอ่ะมันเป็นทางเลื่อนใช่ไหมคะมันเป็นทางที่พี่คิดว่ามันปลอดภัยที่สุดแล้วมันไม่ควรจะเกิดแล้วมันเป็นองค์กรที่ใหญ่เป็นนานาชาติที่มันไม่ควรจะแบบเกิดเหตุการณ์นี้กับใครเลยแม้แต่คนเดียวหรือแม้แต่กับพี่แต่เมื่อมันเกิดไปแล้วเนี่ยพี่ก็อยากให้องค์กรเหล่านี้ มันดูแลตรวจสอบแก้ไข วัสดุหรือว่าพื้นที่ที่ ที่ของพวกท่านที่พวกเราจะต้องไปใช้ให้มันดีหรือแข็งแรงให้เหมาะกับการที่เราไปใช้แล้วมันเรามีความสุขไม่ต้องหวั่นกลัวหรือว่าเกรงว่าเอ้ยมันจะเกิดอุบัติเหตุกับเราอีกไหมเราอยากให้เขาตรวจสอบดูแลอย่างดีอะค่ะ
ทางทอทเนี่ยนะครับก็ได้คณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อพิจารณา
นายกีรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
สภาพการให้บริการ
เปิดผลการตรวจสอบทางเลื่อนพบว่ามาจากอุปกรณ์ชำรุดตามอายุการใช้งาน และยังพบว่าสาเหตุอาจจะมาจากการตรวจสอบที่ไม่ครบถ้วนของวิศวกรที่ขาดคุณสมบัติ ส่วนเงินเยียวยาเบื้องต้นอยู่ระหว่างพิจารณาและเสนอตัวเลขต่อผู้เสียหาย ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปร่วมกันเร็วๆนี้ สำหรับทางเลื่อนที่ชำรุดคาดว่าจะเปิดใช้งานได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ และมีแผนจะเปลี่ยนทางเลื่อนในท่าอากาศยานดอนเมืองทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภัทรชัยปราดอุดม ทีมข่าว ThaiPBS รายงาน
นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคุณพิมพิมลคะถ้าเกิดเรื่องแบบนี้กับเราหรือว่าคนในครอบครัวจะต้องใช้กำลังใจต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนถึงจะลุกขึ้นสู้ได้แต่ว่ารอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของผู้ประสบเหตุคุณนีเมื่อสักครู่นี้คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของคุณนีได้นะคะผ่านทาง
ค่ะ
YouTube ของ ThaiPBS หรือว่าเมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นเป็น คิว อาร์ Code ค่ะถ้าท่านสแกนเอาไว้หรือว่าย้อนกลับไปชมย้อนหลังคลิปของข่าวค่ำมิติใหม่ทั้งทาง YouTube ทาง Facebook สามารถสแกนแล้วก็เข้าไปติดตามบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มได้ค่ะ